อ่ะทั้งคู่ขาเป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนี้วันนี้มัน อี พี หนึ่ง
อืม
รับชมพร้อมแฟน
ค่ะ ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ ก็เหมือนนับหนึ่งใหม่อีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็ก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ลุ้นมากๆด้วยค่ะว่าจะออกมายังไงเพราะเราก็ยังไม่ได้เห็นกันเลยเนาะ
อืม อืมอืม
ก็คือมีภาพในหัวเยอะก็หวังว่ามันจะออกมาตามภาพในหัวเราค่ะ
ๆอันไหนไหนภาพในหัวเราเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> ก็คือคิดว่ากี้จะเท่แล้วก็หล่อมากๆอันนี้คือภาพในหัวแบบแรก
อ่า
แต่ว่าจริง
ก็ต้องอยู่แล้วไหม
อ๋อแน่นอนทำได้
เออเออเออ
เออ
อ่ะแล้วภาพแล้วภาพในหัวเราล่ะ
ภาพในหัวเหรอคะพิมพ์ไม่สิ mood ซีรีส์น่าจะเป็น
อ่า
feel แบบสดใส
อืม
feel อะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยเห็นในเฟเมและ Idol Fac อาจจะยังไม่เคยทำ mood นี้
มูนี้ใช
อื
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
มอ่ะแล้วพอเราเมื่อกี้ก็เห็นในคลิปก็คือเดินแบบต้อนรับแฟนๆแล้วยังไงสิเห็นบรรยากาศกับแฟนๆแฟนๆมีของให้เยอะเลย
เมื่อกี้เพิ่งไปเดินเก็บโปรเจกต์กันมาก็จริงๆไม่คิดว่าจะเออมีหลายบ้านมีหลายโปรเจกต์ให้เราขนาดนี้ในวันนี้ค่ะ
มี อืม ค่ะ
จริงๆเราอะส่องกันเก่งมากแต่วันนี้ไม่รู้ว่าเขาเก็บความลับกันยังไงที่เรารู้สึกว่าเรานึกว่าวันนี้อาจจะแบบเออนิดๆหน่อยๆแต่ว่าครั้งนี้เห็นเลยว่าเขาเตรียมการกันมาดีจริงๆก็ขอบคุณมากๆค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ก็ตอนเห็นตอนแรกก็น้ำตาจะไหลเลยเพราะว่าคือไม่ได้คิดว่าจะมีแบบว่าเออโปรเจกต์ขนาดนี้ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ขอบคุณนะคะ
อ่ะแต่พอปล่อย teaser ไปปุ๊บแฟนๆก็ตั้งตารอคอยวันนี้คืนนี้จะมาแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะเราก็ตั้งตาคอยกันเหมือนกันค่ะจริงๆมั่นมันตื่นเต้นมากๆเพราะเรื่องเรื่องนี้เราทุกคนค่ะไม่ว่าจะนักแสดงหรือทีมงานเต็มที่ทุ่มสุดตัวมากๆค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบกัน
ใช อืม
มันมันใช้คำว่าเกินคาดสำหรับเราทั้งคู่ได้ไหมกับกระแสตอบรับหลายๆอย่าง
อุ้ยเกินคาดเลยค่ะเพราะว่า
ก็เรียกได้ว่าเออใช่
trailer เราเนี่ยขึ้นล้านสองล้านทุกตัวเลยเรารู้สึกแบบโหมันมันหายเหนื่อยไปเปราะหนึ่งเลยค่ะแล้วก็เหมือนวันเนี้ยมันลงสนามจริงแล้วเราก็ยิ่งอืมตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยใช่
อืม ลุ้นเข้าไปใหญ่ อืม
อืม
ถ้าอยากจะให้แบบบรรยายความตื่นเต้นของเราจะให้คำนิยามในใจหลุดออกมาเลยไหมหรือยังไงดี
อ่ะ
ตอนนี้เหมือนเหมือนเล่นเครื่องเล่น roller coaster อยู่ตลอดเวลา มันใจตุบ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 แล้วก็เหมือนกินเครื่องดื่มชูกำลังด้วยค่ะตอนนี้
อู้
เหมือนกินเครื่องดื่มชูกำลังเกินขนาด เออ
เออใช่
มันสั่น
อ่ะไหนๆวันนี้คืนนี้จะออกแล้วอยากจะบอกอะไรถึงแฟนๆหน่อยไหมคะ
ก็ขอบคุณที่อยู่กับพวกเรามากเลยนะคะแล้วก็เอ่อหวังว่าเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีความสุขแล้วก็หัวเราะไปกับพวกเราอะค่ะ
อืม
อืม
ค่ะก็เอ่อขอบคุณที่รอคอยกันมาเนิ่นนาน
อืม
วันนี้ก็ทุกคนจะได้เห็นแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับรอยยิ้มกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะไม่มากก็น้อยค่ะ
อืม เอออะย้อนกลับมางานวันนี้บ้างเห็นบอกว่าวันนี้จะมีแบบโชว์ special ยังไงบ้างจะโชว์อะไรให้แฟนๆดู
อ่าก็จะเป็น โอ เอส ที ของซีรีส์ค่ะใช่
ใช่ จะมีเต้นเบา
มี ใช
เบาๆอยากอยากเห็น
่
ๆเอ่อ
เต้นเนาะแม่เนาะอะยังไง
บอกว่าเพลงเพลงปล่อยไปก็แบบเออแบบคน cover เยอะอะไรเงี้ยวันนี้โชว์หน่อยค่ะนิดนึง
อ๋
อ่ะไหนโชว์โชว์
อ่าได้เลย
อ
พี่ๆสื่อโชว์
ค่ะ
ได้
โชว์
มา
ค่ะหนึ่งสองสาม
อยู่ๆก็เกิดอาการอู้
อยู่ๆก็เกิดอาการอู้
ใจให้ฉันทำอย่างไรฮะ บอกเธอไปดีไหมดี
พอมาอยู่ตรงหน้าไม่
พอมาอยู่ตรงหน้าไม่กล้าสักทีเก็บมันต่อไปอย่างนี้จะดีไหม
เก็บ อ่าประมาณนี้
อ่าประมาณนี้ค่ะ
รู้สึกไงบ้างบอกถ้าเล่นด้วยแล้วก็แบบร้องเพลงแบบมันทุกอย่างแบบควบคู่สำหรับคู่เราด้วยทำหลายๆอย่างเลย
ค่ะ
อู้รู้สึกเลิศเลยค่ะรู้สึกว่าโอ้เรานี่ครบรสครบเครื่องเนาะ
เออ ได้ ก็ไม่แย่เหมือนกันนะคะล่าสุดก็เพิ่งไปขึ้น T-Pop Stage มา
นั่นเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเออ
<laughs> ก็รู้สึกว่าเออเล่นซีรีส์ก็ได้ร้องก็ได้เต้นก็ได้นะคะ
อืม
feedback เป็นยังไงบ้างกับเพลงที่ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม feedback แฟนๆก็บอกว่าน่ารักเนาะ
อืม
ไม่ไม่ไม่เคยเห็นเฟเม mood นี้อืมแล้วมันมีความแบบญี่ปุ่นด้วยเข้ากับซีรีส์
ใช่ ใช
อืม
่
อืม
มันมันน่ารักจนใจเจ็บเห็นบอกว่าต้องเป็นนิยามอะไรนะคะ
คู่ขิงคู่ขิง
คู่ขิง
คู่ขิง
ขิงเหรอ
อืม
ทำไมทำไมเราถึงได้นิยามอันนี้มา
เหรอคะคู่ขิง
คนอื่นเขาใช้คู่จิ้นแต่เราคู่ขิงยังไงคะที่มาชอบขิงกันหรอ
อ๋อ จริงๆเราก็แค่ถ่ายแบบชีวิตประจำเราลงเราก็ไม่คิดว่ามันเป็นการขิงตรงไหนแต่ว่า
เออ
อืม
เราว่าแฟนๆเราโสดค่อนข้างเยอะเขาก็จะแบบ
<laughs>
เหงาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาก็จะคิดว่าเราขิง
เออแต่ความจริงไม่ได้ขิงนะคะ
ใช่ แค่ใช้ชีวิตตามปกติเองนะคะเนี่ย
เออ
<laughs>
มันมันถึงขั้นหวานจนแบบว่าขนาดนั่งแต่งหน้ายังต้องกอดกันอย่างนี้เลย
<laughs> ไม่ขนาดนั้นค่ะก็ก็
แอร์มันหนาวอันนั้น
หนาวหนาวจริงเฟยเป็นคนขี้หนาวใช่
แอร์มันเย็นค่ะ
แต่อย่างใน
ค่ะ
X ที่ปล่อยออกมาอย่างเงี้ยก็คือเบื้องหลังก็คือแบบจูบเยอะมากคู่นี้เลยอะคนมันรอดูของจริง
อ่า
อืม
คาดหวังไงกลัวเป็นแฟนเขา
โอ้
ลุ้นยังไงบ้างอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเยอะเหมือนในคลิปที่หลุดออกมาบ้างไหมอะไรเงี้
อืม
โอ้
ย
โอ้เยอะเยอะมากเลยค่ะจริงๆเราก็แบบ
มันเยอะกว่า ที่คิดอีกค่ะ
โอ้หวานกันเนาะสุดเห่วี่ยงเลยเรื่องนี้
ใช เรื่องนี้ก็จะได้เห็น love scene ใหม่ๆเนาะ
อืม
ที่มันต่างจากเรื่องที่แล้วด้วย
ใช
เอ่อ
ถือว่ามันแบบหนักแบบปากเปื่อยเลยไหมคลิปมันแรงมากแต่ละคลิปที่ออกมา
เออทั้งปากเปื่อยทั้งตัวเปื่อยค่ะ
นี่ว่าเบาๆเลยนะคะเนี่ย
เอ้ย อ่ะแล้วแล้วพอต้องเข้า love scene กันเยอะขนาดเนี้ยเราเขินกันบ้างไหม
<laughs> ค่ะ มีก็มีเขินบ้างแต่ว่าพอ
อืม
action เราก็แบบว่าเอออ่าตามตามบท
อืมอืม มีมีมีเขินบ้างยิ่งแบบบางทีบรรยากาศรอบข้างมันแบบชวน ชวนเขินชวนฟินอ่ะอืมแบบเอาดออะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
อืมบรรยากาศมันพาไปเนาะ ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า สถานที่ข้างนอกเออ
สถานที่ใช่ไหมอ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
อย่างฉากที่คนรอดูแบบอาบน้ำในออนเซ็นอย่างเงี้ยถอดจริง
อืม
อ๋อ
อะไรจริงไหมคะ
ถอดจริงค่ะ
แล้วร้อนจริงค่ะ
เอ้ยหมายถึงว่ามี save นะคะ มีมี save อยู
ใช่มี save อยู่ค่ะแต่ว่าโหความรู้สึกเหมือนเป็นไข่ต้มเลยค่ะตอนนั้นร้อนจริงของจริง่เลยออนเซ็นใช่
่ ใช สุกเลย
แล้วในกองใครชงคู่เราเก่งบ้างไหนไหนเมาส์ในกองหน่อยสิใครชงคู่เราบ้าง
ชงเหรอคะ
ใช่
โอ้เขาดูเบื่อหน่ายมากกว่าค่ะบรรยากาศในกองแบบ อยู่อย่างเงี้ยคือเห็นคู่อื่นเขาชงจังแต่แต่กับเราเขาดูแบบ
เออ
เอาอีกแล้ว
แต่จะมีแต่จะมีพี่เฮงเขาจะชอบแบบเวลาเห็นแล้วเขาก็จะชอบแบบฮอปด้วยฮอปตัวเองอ่ะหันไปพี่เฮงเป็นไรอ่ะ
อย่าง อ่าใช่อ่ะพี่เอง เออ
เออนี่เข
อ๋อเขิน
น
แต่ถ้าพี่น้ำเนี่ยกันออกจากกัน
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาเดี๋ยวนี้เขา
อืม
ก่อนหน้ามีพี่เฮงเขาชอบกันเฟเมียลด้วยกันเขากลัวแบบเขาจะถูกลืมตอนนี้ไปละเฟเมถูกลืมละค่ะ
ไป ไปกับคู่เขาละ
ใช่ไปกับคู่กันแล้ว
เออ อ่ะถ้าขอสามคำให้คำนิยามของเรื่องนี้
สามคำ
spoil แฟนๆหน่อยค่ะสักคนละสามคำ
สามคำ
รักปากแข็ง
ขายตรงมาก
ตรงตัว ตรงตัวเลยนะคะเนี่ยรักปากแข็งมันเหมือนแบบมันตอบหมูซีรีส์เราได้ทั้งเรื่องพอดีเลยจริงๆคิดไม่ออก
เออ อืม
อ่ะเธอละ
อ่ะ
โอ้
เห็นไหมล่ะ
เออ
ฮึบฮึบ อ่ะช่วยน้องคิดช่วยน้องคิด
เออ
หวาน
แพทย์แพทย์วะเผ็ด
แพท
เผ็ด เด็ด
อืมเด็ดเด็ด
มากคิดไม่ออก
เผ็ดเด็ดมาก
คือมันเผ็ดแล้วมันก็มีเผ็ดเอ้ามันก็มีเผ็ดอยู่
เด็ดมากเผ็ดเหรอ อ่าอ่าใช่อ่าเชอเชอเชอเอ้ย
อ่า มันมีเผ็ด
อ่านิยามเธอต้องนิยาม
อ๋อ มันจะมีซีน ที่กินพริกอ่ะไม่ใช่
ก็มี มีสิคะ
อ๋อ มันจะมีซีนที่ได้ซื้อ
เออได้สีอืมได้สีแต่ละคำ
เออได้ซีดได้ซีดเออเออได้ซีดวะ
อ่ะสุดท้ายค่ะฝากแฟนๆติดตามซีรีส์รักปากแข็งหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากซีรีส์รักปากแข็งด้วยนะคะจะ on air ทางช่อง Workpoint เวลาสามทุ่มครึ่งทุกวันศุกร์ค่ะ
ใช่ค่ะก็วันนี้ on เป็นวันแรกค่ะเนาะก็อยากฝากทุกคนนะคะติดตามซีรีส์แนว
ใช่
comedy โรแมนติกดราม่าด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Idol Factory Official ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ มา insert หน่อยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ